อานุนจ๋า
อ่ะ
ครับผม
5 ปีไอคอนสยามเป็น
สยาม
ครับก็ดีใจมากๆครับงานยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือมากๆครับผมก็ตอนเดินก็มีเกรงๆนิดนึงครับผมตื่นเต้น
ไงบ้างวันนี้ จริงๆแล้วไอคอนสยามเป็นแลนด์มาร์ค
ของนักท่องเที่ยวนะ
ที่นักท่องเที่ยวที่อยากจะมาท่องเที่ยวกันเป็นไงบ้างกับ
ใช่ครับตัวผมก็มาบ่อยครับเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างนะครับมาปุ๊บก็รู้เลยว่าตั้งใจทำธุระอะไรเนี่ยสำเร็จแน่นอนครับผม
อ่าฮะ อ่า รวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เสร็จสรรพในที่นี่
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆเราเป็นคนชอบช้อปปิ้งไหมนุน
ได้อยู่ครับได้อยู่แต่ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นครับต้องรู้ว่าตัวเองจะซื้ออะไรถึงจะออกจากบ้านครับผม
อ่า อ่าฮะ อ่าอ่า อ่ะโอเคงั้น
และต้องมี
ครับ
ฝากเลยค่ะว่า5 ปีไอคอนสยาม
ครับก็ครบรอบ 5 ปีไอคอนสยามนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาเที่ยวไอคอนสยามกันเยอะๆนะครับรับรองว่าทุกคนจะได้สิ่งของที่ต้องการกลับบ้านแน่นอนครับผม
ไม่พี่ถามกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนนกุลอยากจะ
เกิน
ได้ครับ
พูดอะไรบ้างครับผม
ได้ครับก่อนอื่นก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับวันที่ 2 ที่ผ่านมาเนาะผมไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไปตัวผมได้รับแค่ข้อสรุปอย่างเดียวว่าจะไม่สัมเรื่องส่วนตัว
อ่าฮะ
และประกอบกับตัวผมก็ที่เห็นด้วยเป็นเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่า งานฌาปนกิจเนาะยังไม่ถึง 1 เดือนเลยเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็เหมาะสมดีแหละที่จะยังไม่พูดอะไรก็แล้วแต่ที่จะสร้างกระแสใดๆก็ตามที่มันจะทำให้มีเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ที่ทำให้
อ่า
ทำให้จิตใจพี่เขาเนี่ยไม่ดีนะครับก็เลยอย่างและอีกอย่างตอนนี้ก็เพิ่งเลยเดือนมาได้แค่2
วันนี้
วันเอง
อ่า
ครับ
วันนี้พร้อมจะพูดหรือยังฮะกับเรื่องราวความสัมพันธ์อันคลุมเครือ
อ๋อได้แน่นอนครับได้แน่นอนครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาจสรุปเลยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้กับแอฟทักษอรเป็นยังไงครับพี่
ไม่มีปัญหา ครับผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับผม
อ่า
ค่ะ
ครับ
คืออยู่ในขั้นไหนฮะการศึกษาคุยกัน
ระยะเวลานานหรือยังคะกับการแบบเลื่อนขั้นอะไร
จริงๆเราคุยจริงๆหลังจากซีรีส์ถ่ายจบเนี่ยเราก็มีคุยกันตามภาษาพี่น้องเรื่อยๆเนาะแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่า
ค่ะ
ชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะให้บอกถึงว่าแบบเซนส์ความแบบขยับความสัมพันธ์อ่ะมันจากพี่กับน้อง จนพัฒนาขึ้นอ่ะ ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริงๆก็น่าจะเพิ่งก่อนงานคุณพ่อพี่ได้ไม่นาน
อ่าเอา
นะครับ
จริงๆอันนี้พูดได้ไหมว่าแบบนนท์เป็นคนจีบพี่แอฟเลยอะไร
คืองั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนแรกๆเราหวั่นไหมที่จะเริ่มต้นจีบเขาอ่ะ
เราเก่งไหม เขาคือแอฟทักษอร
เออ
ก็หวั่นๆนิดหน่อยครับก็หวั่นๆนิดหน่อยแต่เราก็
อืม
เราก็พยายามในแบบของเราเนาะ
ค่ะ
อ่า
รวบรวมความกล้า
ครับผม
มีใครยังไง
ยังไงน้องนนท์ในความที่เราก็เป็นเด็กด้วยแล้วพี่แอฟก็เป็นแบบตัวแม่
เออ เออ
ก็คือไปเรามี
อะไร
sense ตรงไหนที่รู้สึกว่า ถ้าจีบไปเราจะแบบไม่แห้วหรือไม่เงี้ยตรงนี้นนท์มองยังไง
เออเออ
จริงๆเราก็ อาจจะมีกลัวแห้วบ้างเนาะแต่สุดท้ายเราให้ความจริงใจเต็มร้อยครับ
อ่า
ค่ะ
ชอบแอฟทักษอรในความแอฟเป็นแอฟตรงไหนฮะ
ว่า ผมว่าเขา take care คนอื่นดีมากๆครับพี่เขาเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกๆคนจริงๆ
อืม อืม
แล้วเราเห็นสิ่งนี้แล้วเราประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่วันแรก
อืม
จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังประทับใจอยู่ครับ
ความรักอย่างร่วมงานกันในละครซีรีส์อย่างเงี้ยมันเกิดในกองถ่ายไหมคะสำหรับเราความรู้สึก
มันมีผลไหม
ผมว่าค่อยๆละกันครับแล้วก็มันก็จะเริ่มค่อยๆค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมมีอาการป่วยเนาะระหว่างถ่ายทำแล้วพี่เขาส่งข้าวมาไม่ใช่ส่งข้าวดิ
อ่า อ่า
ส่งของมาเยี่ยมครับผมครับผม
อ่า
แล้วเรารู้สึกรู้สึกประทับใจแล้วจากนั้นเราก็เริ่มชวนค่อยๆคุยค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา อา วิธีการสื่อสารที่ทำให้เขารู้ตัวว่าเออนนท์เริ่มมีความสนใจในตัวเขานนท์ใช้ทำยังไงครับ
ก็ บอกตรงๆเนี่ย ไม่ได้บอกตรงๆครับไม่ได้บอกตรงๆคือเราก็แค่พยายามเหมือนกับชวนพี่เขาไปทานข้าวแล้วก็มีไปชวนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อา อืม อะฮะ ต้องผ่านด่านน้องปีใหม่ก่อนไหม
มีบ้างครับมีบ้างก็หมายถึงว่าแต่น้องปีเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับเวลาเจอเหมือนกับน้องปีเขาเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้วครับผม
เออ อะฮะ
อย่างพอด้วยสนิทกันน่ะเราคิดว่าก่อนที่รู้จักเขาตอนรู้จักกันเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้กับตอนที่เรารู้จักตอนเนี้ย
ณตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ความสัมพันธ์มันเริ่มจะ ชัดเจนทั้งสองคนตอบรับกันทั้งสองคนเพิ่งจากก่อน
อา
งานคุณพ่อได้
อา
ไม่นาน
อา
อย่างวันนี้เองที่ออกมาพูดเนอะมีได้บอกพี่แอฟไว้ไหม
มีบอกแน่นอนครับมีบอกแน่นอนครับ
แล้วพี่แอฟเขาว่าไงบ้างให้ตอบเบาๆหรือให้
ก็ตอบตามความเป็นจริงครับตอบตามความ
<laughs> เออ
ก็คือตอบความรู้สึก
เป็นจริง
รู้สึก
ใช่แต่ว่า
แส
<laughs> ความรู้สึก
ดงว่าถ้าครั้งหน้าพี่แอฟออกงานก็คุยกับพี่แอฟเรื่องนี้ได้
แรง
แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
อ๋อ
แรงเชียร์แรงสนับสนุนจากแฟนคลับเป็นไงบ้างครับนนท์อบอุ่นหัวใจขึ้นไหมครับ
แน่นอน อ๋อ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับที่มีคนคอยเชียร์คอยสนับสนุนมากมายขนาดนี้นะครับแล้วก็คือเราก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั้งคู่เนาะที่ก็ดีใจที่เหมือนกับว่าอย่างน้อยความชอบพอของเราสองคนมันทำให้ทุกๆคนยิ้มได้ครับผม
อืม อืม อืม
อย่างเรื่องของมุมมองรักต่างวัยน้องนนท์มีอะไรอยากจะบอกไหมคะ
อืมอย่าง
หรือนนท์มองตรงนี้ยังไงบ้าง
หรือว่าคิดยังไงกับตรงนี้เออ
ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรนะครับสุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือเพศไหนก็แล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเคแล้ว
อืม อืม
จริงๆพี่แอฟเขามีกำแพงเรื่องอายุบ้างไหมด้วยความที่เขาก็ผู้ใหญ่กว่าตอนที่เราจีบ
เออ
หรือว่านนท์กลัวตรงนี้ไหมครับ
เออนนท์กลัวตรงนี้ไหม
ตัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อาๆ
เออ
วันแรกที่เราค่อยๆคุยค่อยๆพยายามชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ณวินาทีนี้ผมก็ หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้วนะ
อ๋อ
กำแพงนี่คือกำ
แสดงว่าณวันนี้ก็คือยังไม่ได้สรุปสถานะว่า
เออ
จะอะไรยังไง
ครับคือตอนเนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้แต่
คือว่า อา
เราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับเพราะว่า
อะฮะ
บังเอิญว่าผมกับพี่เขามีเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องคำนี้มากๆนะครับผมแล้วก็
อืม
แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย
อะฮะ อืม อะฮะ
ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับเพราะว่า
โอ้โฮคือนนวางแผนไกลขนาดนั้นเลยเหรอลูก
นนวางแสดงว่าหนูมองอนาคตแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ใช่
อืม
เราโตๆกันทั้งคู่แล้วเนาะแล้วผมก็เข้าใจว่า
อะฮะ
มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะ ใช้เวลากันนานขนาด
อืม
นานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยวพี่เขาไม่รอผม
อืม เรื่อง
เอาแค่นี้อย่าขยายคำนี้เอาแค่นี้พอเอาคำแค่นี้พอ
อา ทั้ง
นนท์จริงๆเราวางแผนว่าแบบวันที่จะขอเขาเป็นแฟนวางแผนไว้ไหมว่าเราอยากจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือทั้งสองเรื่องนี้คุยกันแล้วใช่ไหมนนท์
ไม่ผมว่าไม่ยังไม่มีอะไรพิเศษอะครับคิดว่าจะให้มันเรียบง่ายที่สุด
อา อืม
แล้วก็ไม่ต้องเอิกเกริกอะไรมากมายครับเพราะสุดท้ายมันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่ขยับสถานะเป็นแฟนกัน
อา อาแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าสถานะเป็นแฟนปุ๊บจะเร็วเลยอันนี้คือพี่เขารับรู้ด้วยใช่ไหม
ครับ เออรับรู้ยังนะ <laughs>
<laughs>
ครับก็ยังครับยัง
เออ
ครับ
อย่างอย่างหลาย
แต่
ๆ moment ช่วงเวลาที่ผ่านมาคนประทับใจน้องนนท์มาก
อา ประทับใจเออ
ๆเกี่ยวกับ
อย่างช่วงงาน
เออ
เออ
ช่วงงานศพ
ช่วงงาน
ช่วงงาน
ที่ผ่านมาหลายคนรู้สึกว่าเราอยู่คอยเป็นกำลังใจเราช่วยทุกอย่าง
ศพ ค่ะ
ครับ
มันเหมือนเราได้ใจทั้งพี่แอฟได้ใจแฟนคลับ
รู้สึกยังไงบ้างคนรู้สึกว่าเอ้ย นี่แหละคือกำลังใจที่แท้จริง
ครับก็เราก็แค่ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะทำเราขอแค่ ยืนอยู่ตรงนี้แล้วคือจริงๆที่งานคุณพ่อพี่แอฟเนี่ยจริงๆผมต้องบอกว่าผมอ่ะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะ
อา
จะเป็นญาติๆเพื่อนๆพี่เขามากกว่าที่คอยช่วยเหลือมากมายเราไปเนี่ยคือเราก็แค่เหมือนกับว่าไปเป็นกำลังใจให้พี่เขาเนาะให้รู้ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ถ้าเกิดหันมาก็ยังมีกำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับใช่ใช่
กำลังใจจากเรา
เพราะหลายคนเลยมองว่าตรงนี้คือรักแท้พิสูจน์ได้ตรงนี้
เออ
ครับผม
อะโอเคนะ
อืม
โอเคนะ
โอเค
โอเค
อินเสิร์ตนิดนึงลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
คนชม